สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่าน ผู้ที่ติดตามรับชมผ่านช่อง Crypto Technical นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเจอกันนะครับ เช่นเคยนะครับสำหรับการวางแผนนะครับกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ สำหรับวันที่ 9 เมษายน 2565 นะครับก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะฮะ นะครับ วันนี้นะครับเรามีเหรียญใหม่นะครับจะมาวิเคราะห์กันนะครับในส่วนของAnchor นะครับ Anchor USDT นะครับก็เป็นเหรียญที่เพิ่งจะ เข้ามาได้ไม่นานสักเท่าไหร่นะครับในตัวExchange นะครับนะฮะ ก็ คือทรงของเหรียญเนี่ยนะครับก็ยังคง ไปได้ต่อนะครับยังคงไปได้ต่อแต่ว่านะฮะ ใครที่พลาดโอกาสอันนี้แอด ตีไว้นานละนะครับ ใครที่พลาดโอกาสในการที่อาจจะ เข้าซื้อนะครับนะฮะก็ ตอนนี้นะครับก็ยังคงมีโอกาสอยู่ นะครับแต่อย่าง ของบางคนเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้ อาจจะได้มาฟรีๆนะครับจาก Exchange นะครับอันนี้ก็ เป็นส้มหล่นนะครับแต่ก็คงจะได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะฮะอาจจะได้เป็นเศษหน่อย นะครับ คือ ในโซน Fibo เนี้ยมันบ่งบอกถึงอะไรได้บ้างนะครับอันนี้เอาของคนที่เล่น spot เน้นถือยาวนะครับ ในโซน Fibo เนี่ยนะครับมันบ่งบอกอะไรได้บ้างนะครับ มันบ่งบอกตรงที่ว่ามันเป็นโซนที่ นะครับน่าเข้าซื้อ นะครับเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อแต่ถามว่าตอนนี้ สามารถซื้อเรือได้ไหมนะครับ ก็บอกว่ายังก่อน นะครับยังก่อนนะครับจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับนะฮะสำหรับตัว Anchor ครับ มันเลยจุดมาแล้วนะครับ มันเลยจุดมาแล้ว นี่ฮะนี่เป็นบริเวณที่น่าเข้าซื้อ นะครับ คือช่วงแท่งเทียนที่เป็นแท่งเทียนสีแดงเนี่ยนะครับนะฮะก็ยังไม่เห็นเขาเรียกว่าสัญญาณกลับตัวนะครับจนกระทั่ง แท่งนะฮะ แท่งนี้นะครับแท่งแดงนี้ นะครับ สักครู่นะ แท่งแดงนี้นะครับ โทษที แท่งแดงนี้นะครับกับ แท่งสีเขียว นะครับ จนกระทั่งสองแท่งนี้นะครับมันเกิดขึ้นนะฮะ เนี่ยก็จะเป็น จุดที่ บ่งบอกได้ว่านะครับตัวราคาครับ มันเริ่มมีการกลับตัวละนะครับเป็นขาขึ้นนะครับประกอบกับ ตัว โมเมนตัมนะครับ ของ Awesome Oscillator นะครับแล้วก็ ตัว RSI นะครับก็มีทิศทางที่ บ่งชี้ได้ว่ามันเป็นทิศทางที่เป็นขึ้นนะครับผมจากสีจากสถานะนะครับก็จะเห็นได้ว่าครับ ตัว แน่นอนฮะ Awesome Oscillator ก็ พุ่งขึ้นไปนะครับผม นะฮะตัว RSI นะครับผม RSI เนี่ยนะจะช้าหน่อยนะครับ ก็จะมีการ ตัดกับเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นไปนะฮะ นะครับ นะฮะอาจจะมีลงมาเทสบ้างนะครับนะฮะแต่ว่านะโดยภาพรวมเนี่ยของตัว ค่าเฉลี่ยของ RSI เนี่ยนะครับ ที่เส้น SMA 16เนี่ยครับก็ยังคงเป็นทิศทางในฝั่งขาขึ้นอยู่นะครับก็ยังไปได้ต่อนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยก็ เอาตอนนี้มันไอตรงบริเวณนี้มันพักตัวเนาะมันพักตัวเนาะ ก็อาศัยตรง โมเมนตัมของตัว Awesome Oscillator นะครับเป็นหลักไปก่อนนะครับ เนี่ยฮะก็จะเป็นจุดที่ confirm ได้เลยว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อนะครับ นะก็ สำหรับคนที่ถือยาวเนี่ยนะครับ ถ้าถือมาตั้งแต่ช่วง วันที่เท่าไหร่ล่ะ27นะครับ27 28เนี่ยนะครับ ท่านก็ได้กำไรแล้วนะตอนนี้นะครับถ้าท่านเข้านะฮะแต่ถ้าเกิดใครที่เข้ามาก่อนหน้านั้นนะครับ หรือใครที่ได้มาฟรีตั้งแต่ต้นๆเนี่ยท่านก็ ยังคงกำไรอยู่นะครับนะฮะ ทีนี้ถามว่าถ้าจะเข้าเลยดีไหม นะครับ ผมก็ตอบได้เลยว่ายังคงต้องรอก่อนนะครับยังคงต้องรอก่อน นะครับรอดูอาจจะรอดูในช่วง กราฟราย4ชั่วโมงหรือกราฟรายวันนะครับ ว่ามันมีสัญญาณการกลับตัวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับนะฮะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่านะครับ ย่อมันขึ้นไปได้นิดนึงเนี่ยนะฮะ ขึ้นไปถึง3ดอลลาร์นะครับแล้วก็อาจจะมีการย่อลงมานะครับ ย่อลงมาประมาณ2กว่านะครับ2 2.6 2.5 นะครับผมเกือบเกือบเท่าแนวเดิมแต่ถ้าเกิดสมมติว่า นะครับมันร่วงไปที่ ถ้าคนที่ถือบริเวณนี้นะฮะตั้งแต่2ดอลลาร์นะครับ2ดอลเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 2.24 นะครับ 2.4 2.6 เนี่ยนะครับ 2.6 เนี่ยคงจะต้องคิดหน่อย นะครับ ท่านอาจจะใช้วิธีการ ถัวเพิ่มนะครับถ้ากรณีที่ มันลงมาใกล้ๆที่ท่านซื้อจุดที่ท่านซื้อนะครับท่านอาจจะถัวเพิ่มหรือว่าท่านรอดูก่อนนะครับเพราะว่าเราก็ยังไม่แน่ใจว่า นะครับตัว โมเมนตัม แรงต่างๆเนี่ยจะเข้ามาผลักให้มันมีการขึ้นไปต่อ นะครับทำไฮ ที่มันสูงกว่าเดิมหรือไม่นะครับผมเพราะสังเกตเนี่ยฮะ นะครับถือว่าเป็น ภาพขาขึ้นระยะสั้นที่โอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็คือว่ามันจะมีการขึ้น เสร็จแล้วลงมาพัก นะครับเสร็จแล้วขึ้นต่อ แล้วก็พักนะครับเดี๋ยวผมจะ mark เป็น โซน mark เป็นเส้นสีขาวๆให้นะครับ จะได้เห็นชัด นะครับอันนี้จะเป็นภาพ ทรงขาขึ้น แบบระยะสั้นนะครับ ก็ต้องดูต่อว่า มันจะ เป็นไปตามทิศทางที่ว่ากันหรือเปล่าครับสำหรับคนที่ จะเล่นสั้นนะครับ เล่นสั้นเนี่ยก็ คือเมื่อเช้ามืดดูทรงแล้วก็ ไอตัว Anchor เนี่ยนะครับก็ น่าจะได้ไปต่อ นะครับแต่ว่านะฮะ พอมาเลยช่วง 7 โมงเช้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เปลี่ยนแท่ง นะครับก็คือว่ามันจะจบในแท่งของเมื่อวานนะครับแล้ว แท่งที่เนื้อแท่ง เป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับก็คือว่ามันเป็นแท่งของวันนี้นะครับ ซึ่งมันยังไม่จบนะครับ ก็ ยังคง แท่งของเมื่อวานเนี่ยนะครับ ตัวเส้นค่าเฉลี่ยก็ยังคง รับเอาไว้ได้อยู่ถึงแม้ว่าจะมีการเบรกลงมาแล้วก็ตามนะครับ ก็ยังไปต่อแต่ก็ต้องดูแท่งของวันนี้ต้องรอดูจบวันนะครับว่า จบวันของวันนี้จะอยู่ที่ 7 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับผม ก็ต้องรอดูเวลาว่า ผลสรุปเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับของวันนี้ นะครับ คนที่เล่นสั้นนะครับในส่วนของ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้จะเป็นภาพของวันนี้นะฮะ ภาพของวันนี้เนี่ยนะครับตัว Momentum Graph Day เนี่ยก็ Awesome Oscillator เนี่ย มันเป็นขาขึ้นแต่ว่า RSI นะครับ RSI มีการ งุ้มลงนะครับในขณะที่ ตัวเส้นค่าเฉลี่ยยังคงเป็นทิศทางขึ้นนั่นหมายความว่าไงฮะอาจจะมีการ สวิงลง นะครับอาจจะมีการสวิงลงซึ่งตอนนี้มันสวิงลงแล้วนะครับสวิงลงมาก่อน วันนี้แล้วนะครับนะฮะก็ต้องรอดูต่อไปว่า วันนี้นะฮะ นะครับมีการสวิงลงเข้ามาแล้วนะครับ และก็ มีขึ้นเล็กน้อยนะครับในหลาย5นาทีเนี่ยจะขึ้น นะฮะ อันนี้จะเป็นเส้นประ นะครับฝั่งนี้จะเป็น หลังเส้นประฝั่งนี้จะเป็นของวันนี้นะครับฝั่งนี้จะเป็นของเมื่อวานนะครับก็รอดูนะ จุดที่น่าสนใจก็คือว่ามันมี เหมือนเป็นโซนนะครับ เป็นโซนที่ แอดคิดว่าถ้าใครเล่นหน้า sell สั้นๆก็สามารถเล่นได้ ครับเล่นหน้า sell สั้นๆ นะครับ ก็ ไม่เกินนะครับ stop loss เนี่ยไม่เกินบริเวณนี้ครับ ไม่เกิน 2.8 นะครับอันนี้สำหรับคนที่เล่นหน้า sell ครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะฮะ ประมาณ ครับ ตรงโซนเนี่ยเป็นจุดที่ น่าเฝ้าสังเกตเพื่อที่จะเข้าตัว position นะครับ ถ้าลากโซน Fibo เนี่ยก็จะมีช่วงที่มัน ทับคาบเกี่ยวกัน นะครับ ทับคาบเกี่ยวกันนะครับ 2.8 นะครับ 2.828 นะครับ 2.804 นะครับประมาณนะครับหรือถ้าอิงตามโซน สีแดงนะครับโซน แนวต้านเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 0.819 นะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 0.850 58 นะครับ 0.858 นะครับแล้วก็ ถ้าเข้า ออเดอร์ เข้า position ณ ตอนนี้เลยนะครับผม stop loss เนี่ยไม่เกินไปกว่านี่ครับ 0.881 นะครับผม นะครับ อันนี้คือ คนที่ เล่นหน้า sell นะครับหน้า sell ก็แนะนำให้เป็นภาพระยะสั้นละกันนะครับภาพการเล่นสั้น นะครับ ถามว่าถ้าเกิดเปิดแล้วเนี่ยนะฮะถ้าเปิดบริเวณโซนแล้วเนี่ย นะครับจะเป็นโซน Fibo หรือจะเป็นโซนแนวรับเนี่ยเราจะไปออกตรงไหนนะครับก็แนะนำนะครับให้ออกที่ 2.747 นะครับถึง 2.741 ให้ออกบริเวณนี้ดีกว่านะครับไม่เกินนะครับ ไม่เกินตรงจุดไหนล่ะนะครับ ไม่เกิน ในส่วนของ เนี่ยฮะบริเวณนี้ครับ 2.732 ราวๆแถวๆนี้ไม่เกินกว่านี้นะครับกราฟเนี่ยถ้ามัน มีการดิ่งลงนะมันอาจจะทะลุเกินกว่าได้นะครับแต่ว่า มันก็เป็นการเสี่ยงกันนะเพราะว่า โมเมนตัมของกราฟ day เนี่ยนะครับมันยังคง พุ่งขึ้นอยู่นะครับ ส่วนคนที่เล่นขา buy นะครับ คนที่เล่นขา buy future นะครับคนที่เล่น spot นะครับก็อาศัยจุดนี้เลยครับ นะฮะจุดนี้เลยครับนะฮะโซนที่ผม mark ไว้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่จะเข้านะครับ นะฮะ0. โทษที 2.747 นะครับจนถึง 2.771 นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมดู โทษที ครับ นะครับเดี๋ยวขอดูนิดนึง นะฮะ มันจะมีถ้าย้อนภาพดูเนี่ย มันจะมีจุดที่น่าสนใจ นะครับจุดที่ ราคามันวนเวียนมาบ่อยเหลือเกินนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับ เห็นภาพไหมครับ อาจจะยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวผม mark โซนให้ครับเป็นโซนที่น่าจะเล่นหน้า buy จะอยู่จะคาบเกี่ยวประมาณนี้ ครับประมาณ นะครับเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนสีนะครับ เพิ่มลากยาวไป ลากยาวไป นะครับ โอเคน่าจะเกินวันแล้วล่ะนะครับ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ถึงวันก็ได้ครับ ก็ผมจะมาเป็นสีเขียวนะครับ โอเคนะครับ ก็ ทำไมครับทำไมถึงให้เป็นโซนบริเวณแถวๆนี้เพราะว่าทำไมฮะ ราคาเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอยู่ในบริเวณนี้ มีการเด้งขึ้นมานะครับเก็บของลงไป นะครับเนี่ยฮะเด้งขึ้นมาเก็บของลงไปเนี่ยเด้งขึ้นลงมาเก็บของเนี่ยมันมีการวนเวียนลักษณะเนี้ย เกิดขึ้นบ่อยมากนะครับก็เลยคาดการณ์ว่า ไอ้ราคาตรงช่วงนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับที่ ถ้า คนที่จะเล่นหน้าบาย นะครับก็สามารถที่จะรอ นะครับ กลยุทธ์คือต้องรอนะครับต้องรอจนกว่าทำไมครับกราฟเนี่ยนะฮะราคาเนี่ยมันจะตกลงมาเข้าสู่โซนไม่ว่าจะเป็นโซน Fibo ที่ผมให้ไว้ นะครับหรือเป็นโซน แนวรับ สีเขียวที่ผมให้ไว้นะครับนะฮะ หรือถ้าอาจจะต่ำกว่านั้นครับก็ ไม่ต่ำไปกว่า 2.707 ครับผมประมาณ ไม่เกินกว่านั้นดีกว่านะครับ 0705 เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วท่านค่อย ดูว่ามันมีสัญญาณอะไรบางอย่างที่บ่งบอกว่าเป็นการกลับตัวแล้วท่านจึง ค่อย เปิด position buy นะครับหรือเข้า buy ในจุดของ การเล่น spot สั้นๆนะครับ นะฮะ ก็จุดออกเนี่ยท่านเฝ้าดูกันเอาเองละกันนะครับ ของในส่วนของคนที่เล่นหน้า buy สำหรับ Anchor เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ นะครับสรุปนะครับก็คือสำหรับคนที่นะครับต้องการเล่นยาว นะครับ Anchor เนี่ยนะครับ ก็ยังมีจุดที่น่าเข้าได้นะครับ แต่ต้อง รอ สัญญาณ จาก โมเมนตัมแท่งเทียนอะไรบางอย่างสักนิดหนึ่งนะครับผม นะครับแต่โดยรวมนั้นแล้วเนี่ยนะครับณตอนนี้มันเป็นภาพขาขึ้นระยะสั้นก็ยังคง ไปต่อได้นะครับยังไม่มีการ break trend หรืออะไรลงมานะครับ คนที่เล่นสั้นนะครับในส่วนของ เล่นหน้า sell นะครับก็ ท่านต้อง ระมัดระวังอย่างดีนะครับท่านต้องรับความเสี่ยงเอาเองนะครับเพราะว่า โดยรวมแล้วเนี่ยนะครับโมเมนตัมในช่วงกราฟ day กราฟราย4ชั่วโมงเนี่ยนะครับ มันก็ยังมี จุดที่ โทษที กราฟ day นะครับผมกราฟ4ชั่วโมง มันลงนะครับกราฟ day เนี่ยก็ยังคง มีแรงผลักขาขึ้น นะครับผม นะครับ ก็ตลาดอาจจะมีการย่อลงมาได้หน่อย นะครับอาจจะมีการย่อลงมาได้หน่อยแล้วก็ สวิงในช่วง5นาทีครับ สวิงขึ้นในช่วง5นาทีที่ผมดูแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้อง ติดตาม เฝ้าดูอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับท่านที่ เล่นหน้า buy นะครับเล่นตัว spot ระยะสั้นเนี่ยก็ ให้เข้าตามโซนที่ผม mark ไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นโซน Fibo นะครับหรือโซนแนวรับสีเขียวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ท่านจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อนะครับมันมีภาพของการกลับตัวอย่างแท้จริงนะครับแล้วท่านถึงค่อยเข้านะครับนะส่วน จุดออกนะครับจุดออกท่านหาเองแล้วกันนะครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย ให้ไว้สักหน่อยก็ได้ครับ ให้ไว้เป็นสรณะแล้วกันไว้เป็นที่พึ่งจุดออกเนี่ยถ้ามันสามารถเข้าถึงโซนนี้ได้นะ เอาโซนสีเหลืองละกัน ผมจะมาเป็นสีเหลืองนะครับ จะได้เห็นภาพชัดเจน สำหรับคนที่เล่น อะไรนะ เดี๋ยวจะหาว่า แอดกักนู่นนี่นะครับ นี่ครับโซนสีเหลืองนะครับก็คือ คนที่เล่นบาย ว่าจะสรุปให้จบเลยจบสักทีนะ รอใช่ไหมครับรอเข้ามาปุ๊บ แล้วไปปิดในโซนสีเหลืองนี้นะครับ ประมาณนี้ลักษณะ ประมาณนี้ลักษณะนี้นะครับ โอเค นะครับ เปลี่ยนสักหน่อยดีกว่าสี สีส้มแล้วกัน นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม ก็หวังว่า แผนกลยุทธ์การเทรดแบบนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับ ท่านนักลงทุนนะครับที่ติดตามรับชมไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับเพื่อ จะได้ไม่พลาด การวางแผนการวิเคราะห์อย่างนี้ดีๆทุกๆวันนะครับผม แล้วก็ผมแล้วก็ช่อง Crypto Technical นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ